Moon comes out to shine her face, the birds are fast asleep, and the lanterns hang from every post.
เอฟ
มันสองคนนั่นแหละ
อืมสองคนนั้นเราสามคนนี้ ไอ้หนุ่ม
อืม ทำอะไรกันอยู่วะ
ทำงานกลุ่มปรึกษาเรื่องงานวิจัยนี่แหละ
ขับรถมาเมื่อกี้อากาศร้อนมากเลยว่าไหม
เออใช่โคตรร้อนเลย
เออถ้างั้นพวกเรามาช่วยกันลดโลกร้อนดีไหมนี่
เออแล้วไอ้โลกร้อนที่ว่านี่มันเกิดจากอะไรเหรอมีใครรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นั่นสิ
ก็ไม่มีใครรู้ เองรู้หรือเปล่าวะ
ผมรู้ นี่ไงนี่ไง ในชีตผมมีอยู่ เขาว่านะสาเหตุที่โลกร้อนเนี่ยก็เพราะว่า ก๊าซเรือนกระจกนี่แหละ ตัวสำคัญเลย
เหรอ
อืมซึ่งมันก็เกิดจากธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่มนุษย์พวกอย่างพวกเราเนี่ยทำขึ้น ซึ่งมันก็เพิ่มปริมาณก๊าซกระจกก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลย นี่เขาว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากถ่านหิน น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ นี่ก็ ตัวอย่างหนึ่งแล้วก็มันจะมีการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การทำการเกษตรและ การปศุสัตว์ปล่อยก๊าซมีเทน
ทำไมเพื่อนเรามันรู้วะ
และไนตรัสออกไซด์ แล้วก็เนี่ยที่เยอะสุดเลยก็คือพวกควันจากท่อไอเสียรถยนต์เนี่ย ที่ปล่อยก๊าซทำลายก๊าซโอโซน บนชั้นอากาศของโลกเรา
อ๋อแสดงว่าสาเหตุของโลกร้อนนี่มันเกิดจากฝีมือของพวกเรานั่นสิใช่ไหมหนุ่ม
ถูก ใช่
ถ้างั้นการลดโลกร้อนก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันทำนะสิ เพราะเรามีส่วนที่ทำให้โลกร้อนได้เหมือนกัน
อืมถ้างั้นเรามาเริ่มใกล้ๆตัวเราเลยดีไหม
เอาสิ
ง่ายๆดี
เอาสิเอาที่ใกล้ตัวเราเนี่ย
จะลดโลกร้อนเหรอ งั้นเราก็ต้องเริ่มที่เอาแบบ ใกล้ๆตัวเราก่อนดีไหม มันถึงง่าย ซอฟ
ความคิดดีนะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยเยี่ยม
ๆงั้นก็เอาเป็นว่าทุกคนก็โอเคนะ งั้นที่เหลือเราก็มาช่วยกันคิดว่า หัวข้อที่เราจะทำในการช่วยลดภาวะโลกร้อนนี้เราจะทำกันยังไง แล้วจะทำกันวิธีไหน
เราว่านะการลดโลกร้อนมันน่าจะลดโลกร้อนเริ่มต้นที่บ้านเรานะมีใครเห็นด้วยไหม
เป็นหัวข้อที่ดีเลย งั้นเรามาวางแผนกันเถอะ
เออถ้างั้นเราจะเริ่มที่กิจกรรมไหนดีล่ะ ถ้างั้นเราเริ่มที่
ไปบ่
อ่ะป้อไปไหน
ไปนอก
ทางเดียวกันไปด้วยกัน
อ่าโอเค ผมเดินตามเลย ลง